ไต้หย่าฉี นักแสดงสาวสวยสุดน่ารัก กับบทบาทน้องสาวสุดที่รัก ไต้หย่าฉี เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 1998 ส่วนสูง 163 เซนติเมตร ปัจจุบันอายุ 24 ปี จบการศึกษาจาก Beijing International Ballroom Dance ไต้หย่าฉี เข้าวงการในปี 2018 จากการร่วมสมทบผลงานซีรีส์จีนเรื่อง รักใสๆหัวใจสี่ดวง โดยน้องไต้หย่าฉี รับบทบาทเป็นเกิงเสี่ยวฟาน นักศึกษาสาวน้อยไร้ความน่ารัก ที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับเรื่อง และผลงานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เธอได้ปรากฏตัวบนจอแก้ว โดยน้องเป็นที่รู้จักในจีนและไทยอย่างกว้างขวาง จากการรับบทบาทเป็นฐานเซียงวี น้องสาวสุดที่รักของผู้บัญชาการฐานในซีรีส์ชื่อดัง เรื่องรักแรกเจอเผลอเพียงสบตาหรือ Fall in Love แนวยุคปฏิวัติประเทศจีน ช่วงปี 1980 ในบทบาทนี้ น้องแสดงความน่ารักแสบซนได้ดีมากๆ เอาใจผู้ชมไปอย่างล้นหลาม กับความแก่นแก้วของน้องสาวตัวดี ซึ่งน้องก็มีแฟนคลับสายพี่ชาย เพิ่มขึ้นอย่างมากจากการรับบทบาทนี้ด้วย อีกบทบาทหนึ่งที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จัก คือเซาเตี้ยนจืออู บุตรีแห่งสวรรค์ที่ใครต่อใคร ต่างรักและเอ็นดู ในซีรีส์คุณภาพ เรื่องดาวตกก่อเกิดรัก ซึ่งน้องไต้หย่าฉี ก็กลับมาโคจรเจอกับพี่ชายฐานอีกครั้ง และเธอยังคงรับบทบาทเป็นน้องสาวของเขาอีกเช่นเคย เคมีความเป็นพี่น้อง คือดีมากๆ และที่สำคัญ เรื่องนี้ทรงผมไม่แกล้งน้องนะ คือสวยมากตั้งแต่เครื่องหัว ยันรองเท้าคือดูดีสุดๆ ผลงานอื่นๆ ของไต้หย่าฉี ก็จะมีเรื่องวุ่นรักสาวน้อยนักฮอกกี้ รับบทบาทเป็นเฟิงเซียวรั่ว ชะตารักสลับเกี้ยว รับบทบาทเป็นหนานเซียง พี่ชายสุดที่รัก รับบทบาทเป็นหลิวฉี ที่สำคัญจากการรับบทบาทเป็นจืออู น้องไต้หย่าฉี และคู่หูหนุ่มน้อยของเธอ ก็กวาดความนิยมชมชอบของตัวละครไปอย่างล้นหลาม และเนื่องด้วยกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีในจีน ไต้หย่าฉีจึงได้รับบทนำประกบคู่กับหนุ่มฉินเทียนวี คู่หูของเธอในดาวตกก่อเกิดรัก จับมือกันเปิดกล้องซีรีส์จีนเรื่องใหม่ แนวร่วมสมัยโรแมนติกคอมเมดี้ เทียนคงเออฉี的少年 อีกเรื่องที่เพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำก็เป็นแนวร่วมสมัยเช่นกัน ชื่อว่า登陆中 โดยน้องจะมาในบทนักศึกษาเฟิงจือป๋า ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องไต้หย่าฉีจะเพิ่งมีผลงานในวงการบันเทิงเพียงแค่ไม่กี่เรื่อง แต่ความน่ารักสดใสก็พาให้ผู้ชมย้อนติดตามผลงานเก่าๆของเธอ ซึ่งเคยฝากเอาไว้หลายเรื่อง อีกทั้งการแสดงก็ได้รับการยอมรับในสองซีรีส์จีนฟอร์มดีค่ายยูกุทั้ง Fall in Love และ Starry Love ก็ช่วยให้น้องไต้หย่าฉีได้สร้างผลงานของตัวเองให้ผู้ชมทั้งในและต่างประเทศได้รู้จักเส้นทางในวงการของน้องยังอีกยาวไกลเลยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าได้เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ฝากเอ็นดูน้องไต้หย่าฉีกันด้วย ส่วนคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ